นะพี่น้องเอ้ยเห็นไหมโอ้สาวเกษตรเนาะสาวเกษตรกรสวนมันต้นสับปะรังพี่น้องมันสับปะรังเนาะนี่ชาวบ้านก็เฮ็ดบริเวณนี้นะเขาเจ้าลกแล้วแหล้วเนาะกำลังเฮ็ดกินอยู่พี่น้องสบายดีน้องครับหนาวบ่เจเจมบูสกำลังต้มกำลังเฮ็ดกินอยู่ได้พี่น้องทางนี้เนาะนี่เขาเจ้านอนอยู่นี่นะโอ้ขอบใจด้วยขอบใจวะดิ
ขอบใจบ่าวไว้
ขอบใจวะหาหลานคนหนึ่งนี่เนาะได้ยินว่าพ่อมันน่ะได้หนูหลายโตนะพี่น้องคือกับดักเพิ่นหาโตได้ยินว่าเนาะตอนนี้บอลิสจะไปกินน้ำเพิ่นนะพี่น้องใส่กระสอบแบบนี้เลยป่านนี้เนาะโอ้เขานอนอยู่นี่นะสร้างเอ็มลูเนาะเขาลกแล้วพันแล้วเลยพี่น้องนอนอยู่นี่เนาะเจ๊เจมเนาะโอ้อาดักอีจอดโอ้เพิ่นโดนพี่น้องกับดักเพิ่นห้าอันเนาะตีเพิ่นอยู่
Ini จูบเจอมา ตึกโลจ้าบัวมือปวนอน
กำลังเฮ็ดกินพี่น้อง โอ้สบายดีซอเลนเจ้าเจ้านอนนี่บ่ซอเลนหนาวบ่
หนาว
สบายดีสิอาหนาวบ่น้องหัวเลยพี่น้องโอ้โห
เจ็บจนจ้า
พอได้หนูให้เจ้าเลยเนาะพอได้หนูเฮ็ดแกงผักกาดเนาะกับหนูนะพี่น้องนี่หนูตัวเพิ่นได้หนูกับเขียดแสงโซลาร์เซลล์คักแน่ได้พี่น้องนอนนี่นะมีแสงโซลาร์เซลล์ไปพร้อมกราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีเด้อ เอฟ ซี เบอร์ลิสหมดทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมพี่น้องตอนนี้บริสอยู่สวนมันต้นพี่น้องสวนมันสับปะหลังของชาวบ้านเนาะวันนี้บริสจะไปย่ามแม่เนาะพี่น้องมาแต่ไปย่ามกับรักหนูเนาะคือสิแบบไปหาแม่นะไปเบิ่งว่าเพิ่นลกมันได้เท่าใดแล้วเนาะว่าใกล้จะแล้วแล้วบ่พี่น้องเอ้ยคือทางนี้เขาเจ้านอนเนาะนอนอยู่ไห้นะนอนอยู่สวนมันนี่นะพี่น้องเขาย่านแบบสิมีอันนั้นเนาะควายมากินนะพี่น้องเอ้ยควายชาวบ้านเนาะมาทำลาย <coughs> บริคือสิพากหนูเนาะที่ได้มาสุดท้ายบ่ได้พี่น้องก็เลยบ่ได้พากเนาะไปพี่น้องเอาไปเบิ่งสมนะอ่าเขาเจ้ากำลังเฮ็ดกินอยู่ได้ว่าเขาเฮ็ดหยังกินเนาะอ่าบริได้มาแต่ตัวนะพี่น้องมื้อนี้เนาะบ่เห็นได้ของดีสำนะพี่น้องเอ้ยโอ้ถอดดิไปติดตามไปรับชมบอนเขาเจ้าอยู่เนาะ ครับเนาะสวนมัน อ่าบ่าวลิดเด็กดอยนะ จะลงไปพุ่นเนาะบนเขาเจ้ากำลังตากมันอยู่ได้พี่น้องเนาะ ชาวบ้านทางนี้กำลังตากมัน บรรยากาศก็เริ่มแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า อยู่พุ่นกระปะอ้ายบ่าวลิดคือกันเนาะ เนาะอ้ายบ่าวลิดคือกันเฮ็ดมันอยู่หั่นกำลังตากแห้งนะพี่น้อง บ่าวลิดจะไปพุ่นนะ ไปยามไปสมเนาะ ว่าเขาเจ้าลกมันไปเฮาใส่เลยพี่น้อง ไป ยัง เจ้าเนาะ นี่
สบายดี
มาฮอดแล้วพี่น้อง ใส่ส่งไว้ครับ ใส่ส่งไว้ นี่พี่น้องเขาเจ้ากำลังตากมันอยู่เนาะ เขาผ่านวานนี้นะพี่น้องเลย เห็นไหม โอ้ สาวเกษตรเนาะสาวเกษตรกรสวนมันต้นสับพลังพี่น้องมันสับพลังเนาะนี่ ชาวบ้านก็เฮ็ดบริเวณนี้นะเขาเจ้าลกแล้วแล้วเนาะ อันนี้นะยังเตครอบครัวบริเด็กดอยนะพี่น้อง เขาเจ้ากำลังเฮ็ดกินได้พี่น้อง มาเสาๆเนาะ ตอนนี้น่ะ
นี่จด
จอดบนเกาะโจยเลย เรียนเรียนส้ม นี่น้องสาวเหลียบกำลัง ลกมัน
โอ้สบายดี
กำลังเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง สบายดีน้องครับ หนาวบ่ เจเจมบูส กำลังต้ม กำลังเฮ็ดกินอยู่ได้พี่น้องทางนี้เนาะ นี่เขาเจ้านอนอยู่นี่นะ อันนี้กางเต็นท์เอาเนาะนอนนี่ กำลังหุงข้าวเฮ็ดกินอยู่เนาะ โอ้ เขากำลังผ่านแล้วเมื่อวานนี้นะพี่น้องหนาวบ่หักหนาวบ่ หนาวไหมหัก อ่าบรรยากาศนะวิวทิวทัศน์งามหลายพี่น้อง ชาวบ้านทางนี้เขาเจ้าตากมันอยู่นี่เนาะบางครอบครัวก็นอนได้บางครอบครัวก็บ่นอนเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหัวออม ออมมันเขาเจ้าซื่อๆเนาะควายเขาบ่ได้เลยพี่น้อง
ได้ อืมได้
พี่น้องกับดาลิดเนาะโดนตัวน้อยนะสิให้น้องสาวกินมา เอากินบ่มา เอามาเอานู่นนี่เออนี่ ให้เจ้าเด้อมาทางนี้ไว้ อ่าพี่น้องเอ้ย บ่มานจักดีเนาะนี่ เอามา โอ้ขอบใจเด้อขอบใจหวัดดี
ขอบใจบ่าวไว้
ขอบใจว่ะ เออพี่น้องเอ้ย โตกับดักมาไกลๆเนาะบ่โดนพอตัวพี่น้องเอ้ย อ่าหนาวบ่ฮักเขาเจ้ากำลังเฮ็ดกินนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ลิดสิเมื่อแล้วเนาะเมื่อทางนี้ไปพุ่นนะพี่น้องเมื่อบ้านพันมันคือกันเนาะอยู่บ้านนะวันนี้ก็เช้าแน่พี่น้องพ่อแม่ประชาชนก็บ่ค่อยมาแต่บ้านเนาะบ่ลิดมาเช้าแน่ <coughs> อืมโอ้ก็เจ้ากำลังสวดมันเอาไปตากอยู่เนาะบ่ลิดจะเมื่อแล้วพี่น้องเมื่อบ้านแล้วเนาะนี่นะมันมันนี่แม่เนาะ
ขอบใจบ่าวไว้เด้
แม่บ่ลิด แม่ก็บ่อยู่นี่จักไปไสช่วงนี้เนาะพี่น้อง
แล้ว ออกที่สยบว่า
เนาะหัวมันนี่บ่ค่อยใหญ่ได้พี่น้องแต่ว่ากกมันนี่งามหลายเนาะเห็นบ่เอื้อยเพิ่นกำลังตักก็เอาไปตากเนาะพี่น้องนี่แถวนี้ไปพุ่นก็มีแต่สวนพ่อแม่ประชาชนแล้วพี่น้องทางนี้ก็ได้กกมันนี่ใหญ่ขนาดใดพี่น้องเห็นบ่แต่หัวมันนี่น้อยได้เบิ่งได้บาลิดลองหกอันนี้แหละมันบาลิดแล้วพี่น้องนี่ <coughs> มันบ่มีหัวได้พี่น้องแต่บ่จักสายพันธุ์อีหยังนะอีแม่เขาเอาเอาไปว่าอ่าปีที่แล้ว <coughs> เบิ่งสิลองลกกกใหญ่นี่นะพี่น้องบ่มีหัวเนาะพี่น้องบ่มีหัวนะมันนี่นะจังได๋นี่นี่เบิ่งนี่พี่น้องมันหกเดือนได้นี่ได้ได้แต่ซ้ำนี้เนาะโอ้หาหลานคนหนึ่งนี่เนาะได้ยินว่าพ่อมันน่ะได้หนูหลายโตนะพี่น้องถือกับดักเพิ่นหาโตได้ยินว่าเนาะตอนนี้บาลิดจะไปกินน้ำเพิ่นนะพี่น้องบาลิดมาแต่บ้านนะบ่โดนได้บ่โดนพ่อโตพี่น้องโตกับดักสิไปหาพ่อเพิ่นเนาะหลานชายอยู่พุ่นนะอ้ายบาลิดเองพี่น้องเอ้ยโอ้อยู่นี่เนาะชาวบ้านเนาะตากมันอยู่เนาะอยู่นี่นะชาวบ้านตากมันอยู่เขาอ้อมหัวแบบนี้นะเขาบ่ต้องนอนบ่ต้องประจำเลยพี่น้องกลับบ้านเนาะเพราะว่าควายนึงเข้าบ่ได้เลยเด้เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าปล่อยควายเด้ชาวบ้านปล่อยควายแล้วพี่น้องมันมีหนองได้พี่น้องพุ่นน่ะเนาะพี่น้องนำอ่าฮอดปีนี้นะชาวบ้านเฮ็ดเฮ็ดมันอยู่นี่นะพี่น้องจักปีแล้วสองปีแล้วสองปีเลยพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดมันทางนี้เนาะสามปีเขากับเขาเจ้าเฮ็ดให้นะพี่น้องเอ้ยชาวบ้านเนาะเขายังตากอยู่นี่ได้นี่มีตัวเขาเจ้ายังบ่ทันปั้นแน่เลยพี่น้อง อ่า จอดอยู่เกียบไหม น้าบ่าวเพิ่นก็นอนอยู่อยู่นี่นะพี่น้อง น้าบ่าวเพิ่น นี่วิทย์ดำอ่ะ นี่วิทย์ดำอ่ะ เจ๊เจ๊นี่เนาะ นี่เขาจะตากมันได้ใส่กระสอบแบบนี้เลยป่านนี้ เนาะ โอ้ เขานอนอยู่นี่นะ สร้างเอ็มลูกเนาะ เขาลกแล้วพันแล้วเลยพี่น้อง นอนอยู่นี่เนาะ มันนอนอยู่นี่เห็นบ่ โอ้หลายครอบครัวเติบได้พี่น้อง เอาลิศจะไปหา หลานซีอาเนาะ อยู่พุ่นนะพี่น้อง หลายครอบครัวเติบนะเฮ็ดอ่า สวนมันอยู่นี่นะพี่น้อง ไปหาทานแล้วกลับบ้านเลย นี่มันเขาเราตากพี่น้อง
นี่ยอดเยี่ยม
นี่จอดเลย เลือดกระเดียดดักไว้คือเห็น
เอาดักลากไปที่จอดดอกดำ
ลากมาดักเด็ดตาย
แด
เด็ดตาย
เอออักตัวนู
โอ้อาดักที่จอด โอ้เพิ่นโดนพี่น้องกับดักเพิ่น ห้าอันเนาะที่เห็นอยู่
นี่ ชูเจอมา ตึกโลจ้าปัวมือปวนอ่อน
กำลังเฮ็ดกินพี่น้อง โอ้ นี่ เขากำลังอาบแดดอยู่
นำชื่อสุง
อันนี้นี่ จักแสงสว่างข้างใน ปั่นมันแล้วเป็นที่เรียบร้อยคือกัน เห็นบ่พี่น้อง ทางนี้มีแต่ประชาชน ชาวเกษตรกรเขาเจ้าลงมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้อาจบาลิตกำลังเฮ็ดกินนะพี่น้อง สบายดีซอเลน เจ้าเจ้านอนนี่บ่ซอเลน หนาวบ่
หนาว
สบายดีสิอา หนาวบ่น้อง หัวเลยพี่น้องโอ้โห
เจ็บจนใจ
พอได้นู่ให้เจ้าแล้วเนาะพอได้นู่กินแล้วเนาะสิโอล สิอาได้พี่น้องซื้อเพิ่นเนาะสบายดีสิอา
ใช่
บาลิจะกินข้าวนำเพิ่นก่อนพี่น้องได้ อาหารดีมื้อเนาะมื้อนี้นะ ได้อาหารดี นี่หนาวหลายหนาวบ่ กำลังตักของกินอยู่ได้พี่น้องเนาะเขาเจ้ากำลังตักของกิน นี่ เฮ็ด แกงผักกาดเนาะกับหนูนะพี่น้อง
สุด
โจ้ยกวนเกียน
จะรู้กินแล้วนั่น
เจ็บที่ดิส
น่าเจนนะ นี่หนูตัวเพิ่นได้หนูกับเขียดจำเกะเนี่ยเจลซะ หนูกับเขียดให้พี่น้อง นี่ตักของกินเนาะ
เออมัวเจอ
โอ้อันนี้ จับ
ดูลักกับรังอ่ะ
โอ้ย สบายดีสิโอลเอ้ยหนาวบ่อาบน้ำบ่มื้อวานนี้นะสวิตสบายดีสวิตสิเมื่อบ้านบ่สวิตมื้อนี้สดาเมื่อบ้านบ่บ่เฮียนบ่สดากับดอกดอลิดบ่โดนนะพี่น้องมากินข้าวอยู่นี่เนาะน้ำเปิ้นอยู่สวนหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
เออมาต้อง
ไอ้หกก็สิอ้าดิ
Tola vada na tongana na na o na non tu to
ครับเนาะ
on.
มากินข้าวเด้อกินข้าวให้อิ่มเด้อสิโอลเด้อ
Tong สะอาดมั้ง
เดี๋ยวอีกปัน
Ngay càng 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 ba học được
แล้วก็ใช่
จ้าจ้า ดักนี่ Bi chấp ngợi à chọc.
กินข้าวแล้วเลยพี่น้องนั่งพิงไฟก่อนเนาะเดี๋ยวจะกลับบ้านแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เจ็ดโมงเลยได้พี่น้องเจ็ดโมงเลย
Tôi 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 ông tôi
หนาวหลายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนั่นไง
Này này ô
มานี่ไป
năm trai tệ cái nào อยู่หน้าที่ที่ดาจกมาตาตี
อ่าพี่น้องเนาะสาวบ้านนี่เห็นไหม
Ra juara cho nó sop mà nó sop nó nè.
โต โตปาจวด
ไปเจ้ากำเริ่มเริ่มทำงานแล้วเนาะ
Hai ăn.
วาลิตเองก็เริ่มเมื่อบานแล้วพี่น้องเนาะเห็นไหมบรรยากาศงามลายเนาะวิวทิวทัศน์ไปเจ้ากลางเต็นท์อยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีเด้อสาวดาเนาะสาวดาสวิตนี่เจ้านี่มีแสงโซลาร์เซลล์คักแน่ได้พี่น้องนอนนี่นะมีแสงโซลาร์เซลล์ไปพร้อมเยี่ยมสบายพี่น้องนี่อันนี้แจกจักเขาจะพลังงานพลังแสงพี่น้องโอ้โอเคพี่น้องเอ้ยอันแล้วพี่น้องเนาะเมื่อบานปากเพิ่นแหละเมื่อบานเมื่ออันนั้นผ่านมันต้นอยู่บ้านนี้เนาะพี่น้องบริตเองก็ได้ขาเวียกคือกันน้องบางครอบครัวเขาเจ้าก็ลกแล้วเนาะมันบางครอบครัวเขาเจ้ายังบ่ทันลกนะบางที่เขาเจ้าลกแล้วนะแต่ยังบ่ทันแล้วเนาะยังหลายเติบเด้มัดเขาเจ้าเนาะมันคนอื่นนี่หัวใหญ่ได้พี่น้องแต่มันบาลิตนะบ่มีหัวซ้ำเห็นไหมมันพ่อแม่ประชาชนเนาะเขาเจ้ายังบ่ทันลกซ้ำพี่น้องยังหลายเติบเด้โอ้